สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เออ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ แต่ว่าช่วงนี้จะยุ่งเป็นพิเศษอะค่ะ ก็เลย ไม่ได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูอะค่ะ เดี๋ยววันนี้โอกาสดีแล้วค่ะ ช่วงนี้ว่างนิดนึง เออ มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ คือมีบอนสีอยู่อยู่ยังไงอยู่อยู่ต้นหนึ่งนะคะ ที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสแล้วก็กำลังมาแรงมากๆเลยล่ะค่ะ เพื่อนๆน่าคนหลายๆคนก็น่าจะ ได้ยินน่าจะรู้จักกันนะคะ ก็คือบอนสีต้นนี้ก็คือ ท้าวหิรัญพนาสูรค่ะเพื่อนๆ คือ ดี ได้มาในชื่อนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เพื่อนๆ เป็นบอนสีที่สุดรักสุดหวงของที่สวนเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ แล้วก็วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับต้นนี้ อีกครั้งนะคะ ในช่วงเวลาที่ว่ากำลัง คือกำลังยังไงกำลังเป็นกระแสกำลังดังอะค่ะ จะว่าแบบนั้นเลยก็ได้ เนี่ยค่ะ บอนสีต้นนี้ดูใบนี้นะคะเพื่อนๆ ใหญ่มาก นี่ก็คือท้าวหิรัญพนาสูรนะคะ คือเออจะบอกนิดนึงว่า ท้าวหิรัญพนาสูรนี่ก็คือเป็น เออเขาจะบอกว่าเป็นยังไงเป็น ดีเคยไปไปดูนะคะ ท้าวหิรัญพนาสูรนี่ก็คือเทพอสูรของรัชกาลที่หกนะคะ เป็นเทพประจำ ประจำพระองค์ของ รหกอะค่ะ รัชกาลที่หกเป็นเทพที่ว่าคือมีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพื่อนๆท้าวหิรัญพนาสูร แล้วก็คือ คือได้ไปอ่านได้ไปฟังที่ว่าเออข้อมูลของเทพท้าวหิรัญพนาสูรเนี่ยนะคะ คือมีความแบบคือยังไงอะ ถ้าเพื่อนๆได้ไปเห็นเนี่ยคือเราเราศรัทธาเรา เรา ในตัวของเทพองค์นี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะว่ามีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ว่าแล้วก็เนี่ยค่ะ พาเพื่อนๆมาดูนะคะ ต้นนี้คือท้าวหิรัญพนาสูรนี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ คือสวยมากเลยค่ะ ดีไม่เคยที่ว่า เลี้ยงได้ สวยถึงกับเหมือนตอนนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ คือ เป็นต้นที่ว่าไม้ที่ว่าแปลกนะคะ เพื่อนๆ ไม่ไม่ได้ ไม่ได้เหมือนกันทุกๆใบทุกๆลายเหมือนอย่างเช่นบอนทั่วๆไปอะค่ะ ท้าวหิรัญพนาสูรต้นนี้นะคะ จะเป็นบอน แบบ บอนป้ายค่ะเพื่อนๆ เออเขาจะเป็นบอนป้าย ป้ายแดง เอ่อพื้นแดงป้ายเขียวหรือเขียวป้ายแดงเนี่ยค่ะเขาจะมี คือบางคนเขาบอกว่าจะ มีอีกต้นหนึ่งที่ว่าคล้ายๆกันก็คือเท้า เท้าจันทชนหรืออะไรไม่ทราบเนี่ยค่ะแต่ดีไม่มีนะคะต้นนั้นแต่ต้นนี้ดีได้มาในชื่อท้าวหิรัญพนาสูรนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ คือต้นนี้นะคะ บางใบเนี่ยเขาจะมีความพิเศษนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะตอนแรกๆเลี้ยงอ่ะบางทีถ้าเขาไม่โดนแสงหรือว่าอากาศที่ว่าไม่ ไม่ ไม่เต็มที่กับตัวเขาอะค่ะไม่เต็มที่กับต้นเขาบางทีเขาก็จะไม่ป้ายเนี่ยค่ะบางใบเห็นไหมคะเขาจะไม่มีป้ายเทปเทปเยอะๆนะคะแต่บางใบ นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่เขาจะเป็นป้ายแดงเยอะเลยละค่ะป้ายเป็นป้ายแดงเออ พื้นเขียวป้ายแดงพื้นแดงป้ายเขียวเนี่ยค่ะ คือลักษณะเด่นของต้นนี้นะคะเพื่อนๆมันไม่ได้เหมือนกันทุกใบนะคะนี่เพื่อนๆเห็นไหม นี่บางทีบางใบเนี่ยค่ะเป็น พื้นเขียวจุดแดง แต่บางใบนะคะจะให้เพื่อนๆดูเออ อันนี้เป็นต้นแม่ทั้งหมดนะคะของที่สวนคืออยากจะเลี้ยงไว้ดูไว้เปรียบเทียบค่ะนี่คือเป็นต้นที่ว่าแยกมาจากต้นเดียวกันทั้งหมดนะคะเห็นไหมคะต้นนี้ อันนี้เป็นพื้นแดงไปเลยล่ะค่ะเพื่อนๆพื้นแดงแล้วก็มีแซมเขียวนิดๆนี่แหละค่ะถึงที่จะบอกว่าเราจะเอามาเปรียบเทียบกันว่าพื้นแดงป้ายเขียว พื้นเขียวป้ายแดงเนี่ยดีว่ามันไม่ค่อยแน่นอนนะคะกับบอนตัวนี้เพราะว่า นี่เห็นแต่ละต้นเนี่ยออกมาจากต้นเดียวกันนะคะนี่เห็นไหม อันนี้อยู่ในต้นนี้นะคะ แต่ใบ ข้างหนึ่งป้ายแดงข้างหนึ่งไม่ป้าย ส่วนใบนี้แดงทั้งใบ และส่วนใบนี้ที่จะออกมาเนี่ยนี่ก็น่าจะแดงทั้งใบอีกอะค่ะเพื่อนๆนี่ใบนี้ก็แดงทั้งใบ มันจะไม่เหมือนกันเลยนะคะบอนต้นนี้บอกเพื่อนๆไว้เลยนะคะว่ามันไม่แน่นอนเลยสำหรับบอนต้นนี้และเป็นบอนที่ว่า สวยแปลกน่าสะสมเนี่ยค่ะ เออบอนเก่านี่มัน บอนเก่านี่มันมีคุณค่าน่าสะสมทุกต้นเลยละค่ะดีถึงว่าชอบ เออชอบที่จะสะสมบอนเก่าบางตัวนะคะ ราคา ราคาแรงแต่เราก็ชอบอะค่ะมันมันมันห้ามความชอบของเราไม่ได้ใช่ไหมคะเพื่อนๆบางที คือ คุณค่าทางจิตใจอะค่ะเพื่อนๆเลี้ยงด้วยความรักเนี่ยค่ะนี่เห็นไหมคะต้นนี้ นี่เป็นอีกต้นนี่สามต้นนะคะมันไม่ได้ไม่ได้เหมือนกันลายแต่ละต้นเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ทุกต้นนะคะเพื่อนๆเพราะว่า เออบางใบก็แดงบางใบก็ไม่มีแดงไม่มีแบบ เนี่ยค่ะ สามต้นไม่เหมือนกันสักต้นเลยค่ะลายใบเห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ค่ะ อันนี้ก็คือ จะป้ายแดงที่ปลายปลายหน่อย ส่วนใบนี้เห็นไหมคะนี่อันนี้แดงเยอะนะคะอันนี้แล้วก็ และใบเขาจะนะคะรูปลักษณะของใบเนี่ยของท้าวหิรัญพนาสูร จะใบจะแข็ง ใบจะแข็งแล้วก็หนานะคะถ้าต้นเขาสมบูรณ์ มากๆเนี่ยค่ะ แล้วก็เหมือนต้นนี้ก้านเขาก็จะออกแดงๆนะคะเพื่อนๆถ้าใบไหนที่ว่าเออเขาจะแดงเยอะเนี่ยค่ะเออ หลายๆคน กำลังตามหานะคะบอนต้นนี้เพราะว่ามันเหมือนกับว่า เป็นบอนที่ว่า ทุกยุคทุกสมัยอะค่ะมันไม่ไม่ไม่ค่อยกระแสเขาไม่ค่อยตกอะค่ะสำหรับบอนต้นนี้นะคะเพราะว่าดีได้มาตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็ไม่เคยเห็นว่าเออบอนต้นนี้ราคาก็จะแบบ ตกลงอะไรแบบนี้ค่ะยิ่งช่วงนี้กระแสการสะสมบอนเนี่ยมาแรงบอนตัวนี้ก็เลยราคาแบบพุ่งทะยานเลยละค่ะเพื่อนๆ เออถ้า ใครที่ว่าสะสมเกี่ยวกับบอนเก่าเนี่ยต้องมีนะคะต้นนี้ ต้องมีไว้ในครอบครองเลยเพราะว่าเป็นบอนที่สวยมาก บอกคำเดียวเลยว่าสวยมากค่ะเนี่ยค่ะ ใครที่ได้ไปแล้วนะคะที่เอ่อช่วงก่อนเนี่ยดีเคยทำไว้ได้แยกลูกไว้ได้สองสามต้นเนี่ยเลี้ยงไปนะคะเดี๋ยวนานๆเขาก็จะออกสีแบบนี้เองค่ะไม่ คือมันไม่แน่นอนนะคะสำหรับบอนต้นนี้มันไม่มีความแน่นอนหรอกค่ะเพราะว่า บางบางใบก็แดงบางใบก็เขียวเนี่ยค่ะเป็นเสน่ห์ของเขาเลยล่ะค่ะ ท้าวหิรัญพนาสูร นี่ข้างหลังใบนะคะเพื่อนๆเห็นไหมสวยเหมือนกันค่ะลายใบ นี่พาเพื่อนๆมาดูนะคะวันนี้ ให้ดูกันชัดๆเลยล่ะค่ะสามต้นสามสไตล์ สามลายไม่เหมือนกันนะคะแต่ละใบแต่ละลาย แต่ความสวยเหมือนกันทุกต้นเลยล่ะค่ะ นี่ต้นนี้เป็นแม่พันธุ์นะคะต้นนี้กระถางใหญ่นี้มี มีหลายต้นเลยค่ะสี่ห้าต้น กำลังมีหน่อด้วยค่ะเพื่อนๆต้นนี้คือเป็น แม่พันธุ์ต้นใหญ่ของที่สวนเลยล่ะค่ะเพื่อนๆท้าวหิรัญพนาสูรค่ะ นี่แล้ว เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูต้นอื่นอีกนะคะสำหรับวันนี้ ดูท้าวหิรัญพนาสูรบอนเก่าบอนในกระแสตอนนี้นะคะ เออใครอยากได้ก็รีบๆหามาสะสมกันนะคะบอนเก่าเนี่ยมีเสน่ห์ทุกต้นนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ